แอนสิเรียมโชว์ร่างสวยโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานหลายปีสำหรับแอนสิเรียม ภักดีดำรงฤทธิ์คุณแม่ยังสาวในวัยใกล้ห้าที่ต้องบอกเลยว่าถึงแม้กาลเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนแต่ความสวยของเธอไม่ลดลงเลยแม้แต่น้อยหลังจากที่คุณแม่คนสวยคนนี้พักงานในวงการบันเทิงไปพักใหญ่และกลับมามีผลงานการแสดงที่โดดเด่นเธอก็ออร่าพุ่งและใครที่ได้ติดตามบนโซเชียลของแอนสิเรียมของคุณแม่ยังสาวๆนั้นมักจะได้เห็นภาพสวยๆหุ่นเรือนร่างสุดเป๊ะปังๆอยู่บ่อยๆเรียกได้ว่าสวยวันสวยคืนเลยจริงๆค่ะและปัจจุบันทางด้านชีวิตความรักของแอนสิเรียมก็กำลังคบหาอยู่กับจัสตินสามีชาวต่างชาติที่ความน่ารักน่ารักสุดๆก่อนหน้านี้เจ้าตัวก็ได้พาครอบครัวสุดน่ารักจัสตินและน้องนนนี่ไปให้สัมภาษณ์ไปว่าไปเจอที่รีสอร์ทเขาตอนนั้นไปเช่ารีสอร์ทคุณจัสตินที่บาร์ก็เลยเป็นการพบกันครั้งแรก ขาเขียนอีเมลจีบแอนอยู่เป็นปีแอนก็งงจีบทางอีเมลยากจังเลยภาษาศัพท์เป็นทางการมากแต่พี่ไม่รู้สึกอย่างนั้นเลยนะคะแอนคิดว่าเขาเป็นผู้ชายที่สุภาพแต่บางทีด้วยถ้อยคำและคำพูดไม่ค่อยสุภาพเท่าไหร่เขาก็จะแซวภาษาอังกฤษมาเธอไม่ค่อยดีนะไม่เป็นไรถ้าไปเที่ยว holiday กับเขาสักหกเดือนภาษาอังกฤษของเธอจะเก่งมากเลยเราก็งงนึกยังไงฉันจะไปกับเธอแต่เขาก็สไตล์พอคุยด้วยไปสนุกแล้วมีความรู้สึกว่าเขาเป็นธรรมชาติดีไม่ต้องปรุงแต่งอะไรมากต่างคนต่างกินเหมือนกันในการกินเขาก็ชอบออกกำลังกายรู้สึกว่าไลฟ์สไตล์ของเราทั้งคู่เข้ากันได้ชีวิตหลังแต่งงานการเป็นยังไงบ้างคะเรื่องที่มีคนพูดถึงมันก็มีอยู่แล้วค่ะหลายๆคนก็พูดว่าใช่สิมีสามีฝรั่งแต่เขาไม่ได้ใช้คำว่าสามีก็ทำอย่างนี้ให้สามีหาเลี้ยงหากินไม่ต้องทำงานแล้วก็โดนมาเยอะเหมือนกันเพราะโดยสังคมทั่วๆไปถึงแม้ว่าตอนนี้มันจะเป็นอะไรที่เปิดแล้วก็ตามแต่ลึกๆก็ยังมีอีกนิดนึงอีกระดับหนึ่งที่อาจจะบอกว่าไม่เป็นคำพูดแอนมองว่าคนเราเกิดเป็นคนเหมือนกันไม่ว่าจะชาติไหนภาษาไหนกินอิ่มนอนหลับได้เหมือนกันและความรักเราก็ไม่ใช่วัยรุ่นกันแล้วช่วงแรกก็คิดมากแต่หลังๆแอนรู้สึกว่าเราไม่จำเป็นต้องเอามันมาแบกไว้ไม่มีใครรู้จักเราดีสองคนเท่ากับเราสองคนเองน้องนนนี่ก็เล่าความประทับใจของคุณพ่อจัสตินว่าขอบคุณที่เข้ามาในชีวิตของครอบครัวเข้ามาในชีวิตคุณแม่ทำให้มันมีความสุขมากๆ